สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะขอแจ้งท่านผู้ชมไว้ก่อนนะคะว่าเป็นเสียงพากย์เอานะคะท่านผู้ชม เพราะว่าอะไร น้องน้ำก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นเพราะอะไร ถ้าว่าถ้าว่าเป็นเพราะไมค์ไมค์น้องน้ำขึ้นไฟขึ้นอะไรแบบว่าปกตินะคะ ถ้าเป็นขึ้นไฟแบบเนี้ยก็คือใช้ได้เสียงดังมีเสียงปกตินะคะ แล้วก็พอน้องน้ำมาถึงบ้านนะคะท่านผู้ชม มาเปิดเมืองคลิปเท่านั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม บ่มีเสียง หมู่เจ้า ไม่มีเสียงตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้แหละ คลิปนี้น้องน้ำเลยสิขออนุญาตท่านผู้ชมเนาะค่ะ พากย์เสียงเอานะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมมาลุยเดี่ยวค่ะ ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาลุยเดี่ยวที่เจ้าพ่อปู่ขุนหาญโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม มาตอนกลางคืน เพราะว่าอะไรคะ งวดที่แล้วค่ะ น้องน้ำมาคนเดียว ปู ปู ปู่ขุนหาญเพิ่นหยิบ อ่า ปิงปองให้ แปดสามสองนะคะท่านผู้ชมเลข อ่า ท้ายออกสองสามใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเข้านะคะท่านผู้ชมเนาะ เลขเข้านะคะ งวดนี้ก็เลยแบบต้องมาตามต่อนะคะท่านผู้ชม ค่ะ อ่า บ่มีไผอยู่แต่ว่าประตูเปิดค่ะ น้องน้ำมาถึงตอนแรกก็คือเห็นแบบว่าประตูเปิด นึกว่ามีคนอยู่นะคะท่านผู้ชม ตอนแรกก็ ก็แบบคิดอยู่ว่ามี มีใครอยู่หรือเปล่า ทำไมประตูศาลถึงเปิดนะคะ ก็นึกว่ามีใครอยู่ข้างในหรืออะไรยังไง แต่ว่าไม่มีรถใครสักคันนะคะ ค่ะ จำได้ว่า จำได้ว่าความรู้สึกที่อยู่หม้องหั้นน่ะ เป็นความรู้สึกที่แบบว่า อ่า ตื่นๆนะคะ บอกบ่ถูกนะคะ แต่ตอนนั้นน่ะ เห็นประตูเปิดนี่ คิดว่าเอาละเด้อ มี ต้องมีหมู่ล่ะนะคะ ต้องมีเพื่อน อย่างน้อยก็ ก็มีเพื่อน มี มี อ่า เราชื่อว่าอิหยังอะ มีอั่นตาเขียว มีตาอองบ่ค่ะ คิดว่าเพิ่นจะอยู่หั้นเนาะค่ะ แต่ว่าบ่มีเด้ค่ะ ไม่มีนะคะท่านผู้ชม แต่ประตูเปิดออกเอง หรือว่าเพิ่นลืมปิดลืมหยังน้องน้ำก็บ่แน่ใจนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาขอจุดเลขธูปแล้วก็ อืม หัวมังหันน้องน้ำจุดเลขธูปอย่างเดียวเด้ เดี๋ยวปิงปองนี่สิเมืองก่อนเนาะค่ะว่าสิล่วงบ่นะคะท่านผู้ชม นะ ของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะท่านผู้ชม วันนี้อากาศอ่าก็เย็นอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ไม่มาก ไม่มีลม ค่ะ ไม่มีลมเหมือนวันนั้นที่น้องน้ำมาคนเดียวนะลม นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลงจากรถก่อน คือถอดกุญแจแล้วนะคะท่านผู้ชมถอดกุญแจแล้ว วันนี้ ขับรถของพ่อมานะคะท่านผู้ชม เอารถของพ่อมาเนาะค่ะ ของคุณพ่อเนาะค่ะ ก็คือ ช่องมาวิน Channel นะคะท่านผู้ชม บางคนยังไม่รู้นะคะ มาวินป้าต๋อย บ่าวแพ็กน้องน้ำนี่เป็นอะไรกัน เป็นพ่อแม่ลูกกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแพ็กก็คือเป็นอ้ายของน้องน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชม เนาะ ไม่มีใครอยู่ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า น้องน้ำจำได้ว่าน้องน้ำลงรถนี่ เสียงอีหยังดอกกอกแกกๆอยู่ทางครัวเพิ่นเนาะค่ะ ก็เลยเนี่ยจังหวะเนี่ยน้องน้ำเลยส่องไปหัน แล้วน้องน้ำว่าเสียงอีหยังอยู่ทางนั้นหรือว่ามีคน มีคนอยู่หันหรือเปล่า น้องน้ำคิดคิดอ่าห้องน้องน้ำเนาะค่ะว่า หรือว่ามีคนอยู่ทางนั้น เนี่ยก็ส่องให้ดูนะคะว่า ไม่มีใคร ได้ยินแต่เสียงรถแล่นอยู่ถนนเนาะค่ะท่านผู้ชม ได้ยินแต่เสียงรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาที่ถนนนะคะ ตอนนี้ก็มาเปิดเอาไฟเนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า วันนี้นะคะน้องน้ำก็จะมี แค่น้ำนะคะมา ไหว้ปู่นะคะ เพราะว่า คือของไหว้อะไรก็คือไหว้ไปตอนกลางวันไปแล้วนะคะท่านผู้ชมก็คือลงคลิปไปหลายวันแล้วนะคะ ที่มากับทีมงานนะคะท่านผู้ชมเนาะ มากับหนุ่มอาร์มป้าต๋อย แล้วก็ช่องมาวินเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ไป เนี่ย พอมาถึงนะคะ ไฟก็มันมันเป็นน้ำกล่องเนาะค่ะ ไฟมันบ่ได้ติดติดดับดับจังซี่ดอก แต่ว่ามันเป็น กับกล้องนะคะ เดี๋ยวต้องตั้งค่ากล้องใหม่เข้าไปตั้งหม้องใดเดี๋ยวน้องน้ำต้องเข้าไปเมืองก่อนนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเหมือนเคยเห็นอยู่ แต่ไฟไฟจริงๆอ่ะไม่ได้กระพริบแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ เดี๋ยวส่องเลขทะเบียนรถให้ดูก่อนนะคะท่านผู้ชม นี่ เอารถคันนี้มานะคะ ทะเบียนห้าหนึ่งห้าสามนะคะท่านผู้ชม ห้าหนึ่งห้าสาม นะคะ โอเค เดี๋ยวล็อกรถเรียบร้อยก็คือ เข้าไปใน ศาลปู่นะคะท่านผู้ชมไม่มีใครอยู่จริงๆ ไฟ อ่าส่องดูก่อนนะคะ เพื่อมีไผอยู่ไผสิมาแกล้งมาหยังอิหยังจั่งซี้หรือเปล่าเนาะค่ะท่านผู้ชม คันมีคนอยู่ก็สิได้บอกเพิ่นเนาะค่ะว่า อ่ามาหยังจั่งซี้แล้วก็ให้เพิ่นนั่งเป็นหมู่นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าไม่มีใคร นะคะ ค่ะ กลับมานี่ยังยังแบบว่า เป็นแบบ กะย้านอยู่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า มันหลายๆอย่างเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูดูในคลิปดีกว่า แต่ว่า มันสิบ่ได้อรรถรสแต่หม้องที่ว่ายามน้องน้ำได้ยินเสียงอีหยังอ่ะท่านผู้ชมสิบ่ได้ยินนำเนาะค่ะ นี่น้องน้ำก็เดินเดินเดินมาดูทางนี้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า เอ้า นั่น เมื่อกี้ประตูปิดนะคะท่านผู้ชม ประตูปิดเองนะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้นั่น ประตูปิดเองค่ะ ไม่มีลมไม่มีอะไร แต่ประตูปิดเอง นะคะ หลังจากที่น้องน้ำไปส่องทางทางครัวนะคะ ทางครัวเพิ่นเนาะค่ะว่าแบบมีผู้ใดอยู่บ่เพราะว่าน้องน้ำได้ยินเสียงกอกๆแกกๆอีหลีนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้จะมี อ่าเลขนะคะนี่ โอเค น้องน้ำสิเปิด เปิดออก เปิดออก แล้วเพื่อที่สิเข้าไปไหว้บอกกล่าวปู่เนาะค่ะเพราะว่าสังเกตดูนะคะ ปู่เพิ่นอาจสิบ่ค่อยมักเนาะค่ะคันผู้ใดมาหาเพิ่นแล้วก็คือต้องฟ้าวเข้าไปบอกกล่าวเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม ฟ้าวเข้าไปหาไปบอกไปกล่าวเพิ่น ว่า อ่าที่มามื้อนี้มาอีหยังเนาะค่ะท่านผู้ชมฮึ ปิดอีกแล้ว ทั้งๆที่ไม่มีลมนะคะ แต่ก็ พยายามมีสตินะคะท่านผู้ชมควบคุมสติตัวเอง ที่สุดของที่สุดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ลงคลิปนะคะ พอมาถึงบ้านเอ้าคือบ่มีเสียงเนาะทีนี้ เนาะค่ะน่ะแล้วแล้วก็จะมาล็อกมาล็อกประตูแต่ว่า ท่านผู้ชมประตูล็อกบ่ได้ค่ะ ประตูล็อกไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันปิดมันปิดไม่สนิทนะคะท่านผู้ชม เนี่ย มันปิดอยู่เข้าไปอีกบ่ได้เพราะว่ารูมันสิอยู่ข้างในไปอีก แต่ว่าเราบ่สามารถอยู่เข้าไปอีกได้เนาะค่ะท่านผู้ชมมันก็เลยบ่สามารถที่สิล็อกได้ นะ ก็ไม่เป็นไรนะคะบ่แม่นปัญหา เนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้สิมาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดนำปู่ เนาะค่ะ นี่บ้านเลขที่ปู่นะคะท่านผู้ชม บ้านเลขที่ปู่ อ่ะ นะคะท่านผู้ชมบ่เว้ามาก เดี๋ยวไปบอกกล่าวปู่ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีแบบเห็นหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ กะนะคะ ก็จะมาเตรียมของกราบไหว้ปู่นะคะท่านผู้ชม ก็คือมีตะน้ำเนาะค่ะ น้ำแล้วก็น้ำแดงนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะคะ ไหว้ไปแล้วตอนกลางเว้นเนาะค่ะ ยามกลางคืนเราก็แค่มา อ่า ขอไหว้กับน้ำกับน้ำแดงกับปู่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ เดี๋ยวหาถูกหานี่ก่อนเนาะค่ะท่านผู้ เอ้า นั่น ลูกปิงปองมาแต่ไสค่ะท่านผู้ชม ปิงปองกระเด็น ท่านผู้ชม ปิงปองกระเด็นเหมือนงวดที่แล้วเป๊ะ เหมือนงวดที่แล้วเป๊ะนะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วแปดสามสอง เลขออกสองสาม นะคะท่านผู้ชม ปิงปอง เดี๋ยว เดี๋ยวสิจับ เดี๋ยวจะหยิบมาให้ท่านผู้ชมมึง นั่น ประตู น้องน้ำเห็นประตูปิดเปิดอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่เสียดายเสียงบ่มีค่ะท่านผู้ชม ก็เลยได้มาพากย์ให้ท่านผู้ชมเนาะ นะคะ อันที่จริงอ่ะอยากให้ได้ยินเสียงแบบในขณะนั้นเลยนะคะไหนเดี๋ยวจะหยิบปิงปองมาให้ดูนะคะ ว่ามีเลขอะไรนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ขอเลี่ยงก่อน แต่ว่าถ้าใครอยากจะไปสลับตัวเลขตัวอะไรก็ขึ้นก่อนขึ้นหลังก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าน้องน้ำสิหยิบเลี่ยงแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เอาอย่างนี้นี่ ตัวแรกเป็น อ่า น้องน้ำบอกว่าให้ไปเลี่ยงเอาเองหรือว่าอย่างน้องน้ำสิบอกว่ามีตัวใดแน่สิ มีศูนย์ มีสี่ มีหก มีเลขศูนย์ มีเลขสี่ แล้วก็มีเลขหกนะคะท่านผู้ชม มีศูนย์ มีสี่ มีหก ให้ท่านผู้ชมเอาไปเรียงเอาอะไรยังไงก็ได้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่ามีสามตัวนี้นะคะท่านผู้ชม อ่ะ ก็ตามนั้น หรือว่าเป็นเก้าก็ได้ ศูนย์สี่หก หรือศูนย์สี่เก้านะคะท่านผู้ชม ตามนั้น พุ่น ตอนน้องน้ำอยู่หันนั้นจะว่าเสียงอีหยังเด้ค่ะท่านผู้ชม จะว่าเสียงอีหยังแน่นะคะ กะสาธยายความรู้สึกไปในตอนนั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม ลางเทื่อจะบอกอีหยังแน่ก็ลืมเนาะ มาฮอดบ้านทั้งตื่นบางหันเนาะค่ะ ก็แบบว่า กะบอกพ่อข่าวๆเนาะค่ะท่านผู้ชม มีถาดหล่นนะคะ มีถาดตกเมื่อกี้ แล้วพ่อน้องน้ำกำลังสิเตรียมของกราบไหว้ปู่เนาะค่ะ แล้วมีถาดหล่นลงมานะคะ เพราะว่าทางข้างๆนะเพิ่นสิเป็นโต๊ะ แล้วก็มีจานมีถาดอิหยังไว้ถ้าใส่แบบผลไม้ดอกไม้ที่ อ่า เขาเอามาไหว้มากราบปู่เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็พอดีนะคะ บ่มีจาน หาจานสิใส่ดอกไม้บ่มีบ่เห็น ก็เลยย่างไปเอาถาดที่ตกนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม ไปเอาถาดที่ตกนะคะ ที่ตกลงมา แต่ว่าบ่ล้มนี่แหมเป็นหยังถาดคือตกน้องน้ำก็งึดอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม เนี่ยมันเป็นสแตนเลส แล้วทีนี้มันไม่ได้เบา คือสิตกง่ายได้แต่คือเพิ่นวางไว้บ่ดีเนาะค่ะ น้องน้ำก็บ่รู้ ก็มาพลิกเบิ่ง มาพลิกดูนะคะว่ามีอะไรหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรนะคะท่านผู้ชม เอ้อ น้องน้ำบอกว่าหรือว่าเพิ่นสิ ปู่เพิ่นให้เอาจานมาใส่ดอกไม้นะคะท่านผู้ชม โอ้ย สถานการณ์ตอนนั้นคือแบบ จะเสียงหยังเป็นเสียงหยัง เอาง่ายๆเนาะค่ะ ตอนแรกก็ว่าสิ หรือสิบ่ลงดี เพราะว่าบ่มีเสียง ย้าน ย้าน เอฟ ซี เพิ่นว่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าพ่อกับแม่ก็เลยบอกว่า อั่น ได้ไปถ่ายมาแล้วก็ลงโลด ห่าเทื่อปู่เพิ่นให้เนาะค่ะท่านผู้ชม ห่าเทื่อปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภในคลิปคลิปนี้ เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้าสองตัว งวดนี้เพิ่นอาจสิให้สามตัว หรืออิหยังก็ได้ ทุกอย่างมันเป็นไปได้เบิดเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วบัดทีนี้หาไฟท่านผู้ชม หาไฟแช็ก ไฟแช็กบ่มี มีแต่ไฟอั่น เขาเรียกว่าไฟอะไรนะคะ ไฟจวด น้องน้ำเอิ้นไฟจวดสมัยตะกี้แบบ คือน้องน้ำสิย้านเด้ค่ะ ไฟแบบนี้ น้องน้ำแบบบ่ บ่กล้าจุด เพราะว่าเฮาจุดบัดที่เฮาก็ย้านมันไหม้มือเฮาเนาะค่ะ กลัวมันไหม้มือนะคะ ไฟแบบนี้ไม่ ไม่ค่อยกล้าจุดเท่าไหร่ แต่ก็ต้องจุดนะคะ เพราะว่า เอ่อ บ่มีไฟนะคะ เพราะว่าบ่มีไฟก็ต้องจุดนะคะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวสิมาจุดมาลุ้นนำกัน มาลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าจะจุดติดไหม แต่เรื่องบังเอิญมันมา มาอยู่นี่ เดี๋ยวท่านผู้ชม นั่น กองไฟนะคะ กองไฟหล่นมาจากไหนไม่รู้ กองไฟ กองไฟเหมือน เหมือนกับที่น้องน้ำเจอนะคะ กอง กองไฟขีดนะคะ กองไฟขีดเหมือนที่น้องน้ำเจอนะคะ ไม่รู้หล่นมาจากไหนอีก ผู้ใดเอาไว้ทางเทิงหรือว่ามันตกลงมาจังซี่บ่ ก็บ่น่าสิแม่นนะคะ อ่ะ กะมาจุดไฟนำกัน มาลุ้นว่าสิจุดติดบ่ ส่ำนั้นล่ะ น้องน้ำว่าก็ให้ติดง่ายๆเด้อปู่เด้อ น้องน้ำก็บอกเพิ่นเนาะค่ะ จมปากจมคอบอกเพิ่น นั่น ติด ท่านผู้ชม เขาบ่ได้เว้าเล่นเด้ เขาบ่เคย บ่ บ่ได้จุดไฟแบบนี้จักเทื่อ แต่เป็นเด็กน้อยข้อยก็แบบว่าบ่กล้าจุด เพราะว่าข้อยย้านมันไหม้มือ แต่มามีเทื่อนี้ล่ะข้อยจุด ท่านผู้ชม จุด จุดจักเทื่อว่าหั้น เฮ็ดจักเทื่อก็ติดแล้วเนาะค่ะ ก็บอกปู่อย่าให้จุดยากเด้อปู่เด้อ ลูกหลานสิฟ้าวกราบไหว้ปู่แล้วก็สิได้กลับบ้าน มื้อนี้แฮ่งมาผู้เดียวเนาะค่ะ ก็จมปากจมคอบอกเพิ่นนะคะ โอเค เลขธูปนะคะ ก็จะเอาจากที่นี่นี่แหละค่ะ จังขลัง เนาะ จังขลังจังแม่น ห้าเทื่อเพิ่นให้ปังๆสามตัวเนาะค่ะ ก็สิขอเลขธูปกับปู่อยู่นี่เนาะค่ะ ก็บอกเพิ่นล่ะค่ะว่าสิจุดเลขธูป สิจุดเลขธูปก่อนจั่งสิกราบไหว้ปู่ เพราะว่าเลขธูปมันไหม้เบิดเนาะค่ะ เลขธูปกว่าจะไหม้หมดก็ใช้เวลาอยู่นะคะท่านผู้ชมก็เลยต้องจุดเลขธูปก่อนนะคะ พอได้เลขธูปมาเดี๋ยวขออนุญาตจุดเลขธูปแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็เลย ก็เลยตัดสินใจอ่ะ ลงคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เดี๋ยวผากเอา เดี๋ยวผากเอาก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าได้ไป ไปมาแล้วเนาะ ได้ไปขอไปนี่เพิ่นมาแล้ว คันสิบ่ลงก็เสียดาย ปู่เพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม จุดเลขธูป หืม เสียง เสียงนี่มาแต่ละเทื่อนี่พอสิแล่นเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเราอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะท่านผู้ชม แล้วมันก็ตื่น มีคนบอกว่าพยายามมีสติสติ มีสติ เนี่ย เดี๋ยวจะกลับกล้องหันกล้องไปให้ดูนะคะท่านผู้ชม อยู่ดีๆ ประตูปิดดังตามมานึง ผู้เจ้าบ่สิบ่ให้ข้อยตื่นสิให้ข้อยนั่งอยู่ซื่อๆมันก็เป็นไปบ่ได้นะคะท่านผู้ชม เสียงประตูปิดดังแรงมากนะคะ เมื่อกี้แล้วทีนี้ น้องน้ำก็แบบ มึง เอามือ เอามือดันดันออก ตบตบออก ยังบ่ออก เพราะว่าแบบ บ่แม่นว่าสิยู่ออกง่ายๆก็ออกเด้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ น่ะ นะคะ ก็รีบไปเอากล้องไปส่องให้ท่านผู้ชมเมืองไปส่องให้ดูจะๆเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะท่านผู้ชม อ่ะ มาไหว้ตัว มาต้องฟ้าวแล้วค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คือสิฟ้าวไหว้ฟ้าวแล้วแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่แฮงมาผู้เดียวกะขอให้ปู่เพิ่นปกปักรักษาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตอนนั้นน่ะ เมื่อกี้เนาะค่ะ ที่น้องน้ำไปมา ก็จะว่าเสียงหยังเป็นเสียงหยัง เทิงเสียงขวด เทิงเสียง เสียงหลังคา เทิงเสียงประตูเนาะค่ะ ไปนะคะท่านผู้ชม นั่น บัดนี้ย้านหลาย นึกว่าเจ้าของบ่ทัน อั่น กดกล้อง ตื่นเนาะค่ะ นึกว่าของบ่ทันกดกล้องเลยย่างมาเบิ่งกล้องคราวหนึ่งนะคะ ไปนะคะท่านผู้ชม บอกกล่าวกับปู่ขุนหาญไปพร้อมๆกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ ไปค่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ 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 สาธุเด้อปู่ขุนหาญ มื้อนี้ลูกหลานน้องน้ำ Channel เด้อปู่เด้อกะได้เดินทางมาเพื่อที่สิมาขอโชคขอลาภนำปู่ งวดว่างหันปู่ก็หยิบปิงปองให้ เลขก็เข้าสองโตเด้อปู่ มางวดนี้ปู่ก็หยิบให้อีก อัศจรรย์ใจหลายปู่ ปู่หยิบให้อีกก็ให้มันออกตัวนี้ล่ะเด้อปู่เด้อ กับน้องน้ำสิมาขอจุดเลขธูป เลขธูปก็ได้จุดไปแล้วเนาะปู่ เพราะว่าจังบ่ช้า ลูกหลานมาคนเดียวก็ให้ปู่ปกปักรักษาลูกหลานเดินทางกลับก็ให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัย มื้อนี้มาขอเลขเด็ดนำปู่ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่เด้อปู่เด้อ เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่เพิ่นก็สิมาสร้างมาแปลงซอยปู่ซื้อของมากราบไหว้ปู่ให้ปู่ดังๆ จังสิได้มาบูรณะศาลปู่ต่อไปเด้อปู่เด้อ ก็ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมน้องน้ำก็เว้าหลายไปอีกอยู่ แต่ว่าก็จำบ่ได้ก็ของเว้าหยังแน่นะคะ ในในตอนนั้นนะคะ ก็บอกกล่าวปู่อะไรเรียบร้อยนะคะ ก็คือพู้นข้อยก็เว้ายาวอยู่เดะข้อยก็เว้าอีหยังแน่ล่ะฮึนะคะท่านผู้ชม เออจำบ่ได้ เอ้ย นี่ ตอนนี้จำได้ เพราะว่าอะไรคะ เสียงหลังคาดังตึงเนาะค่ะท่านผู้ชม จำได้เลย ก็บอกบอกให้ปู่แบบสาธุเด้อปู่ปกปักรักษาลูกหลานเด้ออย่าให้มีอิหยังมาทำลายลูกหลานได้ให้ปู่ปกปักรักษาลูกหลานจนฮอดบ้านฮอดซองเด้อปู่เด้อมื้อนี้มาขอเลขเด็ดของนำปู่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะปู่เนาะก็บอกเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ พอบอกเสร็จอะไรเสร็จก็ปักธูปนะคะ ปักธูปแล้วก็สิถามมึงเลขธูปเนาะค่ะ ขนคิงลุก จังหวะนั้นพอแต่บอกกล่าวปู่แล้วขนคิงขนคิงข่อยลุกพุ่น เสียงประตูเสียงโอ้ยท่านผู้ชม อยากให้ได้ยินนำคักแต่ว่า ไม่จังไหนจังบ่ได้ยินก็บอกเจ้าของนะคะ ก็เตือนตัวเองว่าต้องมีสติ ต้องมีสตินะคะท่านผู้ชม เนี่ย ตอนนี้น้องน้ำเหมือนได้ยินเสียง ผู้ชายนะคะ ผู้ชายเพิ่นฮ้องฮือจั่งซี้เนาะค่ะท่านผู้ชมสองวันที่นี้ประตูก็ปิดใส่หน้าใส่จับประตูอะปิดต่อหน้าต่อตาน้องน้ำเลยนะคะ แล้วทีนี้ รีบไปเอากล้องฟ้าวรีบไปเอากล้องมาส่องให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ตอนนั้นน่ะ คือมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะท่านผู้ชมบ่ไหวแล้วอีหลี คือแบบว่า ประตูอ่ะบ่มีลมบ่มีหยังเป็นหยังคือสิปิด เองหลายเทื่อแท้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็เลยไม่ไหวแล้วก็เลยจะไปเอากล้องแล้วก็จะมาส่องเลขธูปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เนี่ยทางนั้นน่ะ เหมือนมีเสียงเสียงอะไรไม่รู้ แล้วพอน้องน้ำมาส่อง เสียงเงียบ ก็เลยมาส่องบ้านเลขที่ให้ เอฟ ซี เมืองเพิ่นเมืองเนาะค่ะหกแปดสองนะคะ บ้านเลขที่ปู่หกแปดสองแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะอีกอันนึงก็จะเป็นแปดหนึ่งสองนะคะท่านผู้ชมแปดหนึ่งสองแล้วก็วันนั้นน่ะไม่รู้มีใครมาจุดประทัดนะคะ แล้วก็หรือจุดตั้งแต่หลายวันแล้ว หรือเพิ่งเอามาห้อยนะคะ ก็มีเลขสามหกแล้วก็แปดหนึ่งสองตรงกับบ้านเลขที่ปู่นะคะท่านผู้ชม ตรงกันกับบ้านเลขที่ปู่เนาะค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าได้ยินเสียง ได้ยินเสียงอยู่ทางหลังอีหลีค่ะท่านผู้ชมอ่าเลขธูปข้อยก็ไหม้เบิดไปนี่อ่าเลขธูปไหม้หมดแล้วนะคะท่านผู้ชม เลขธูปไหม้หมดแล้ว เป็น เดี๋ยว ตั้งกล้องเมืองดีๆก่อนเนาะค่ะ หนึ่งเก้าแปดนะคะท่านผู้ชม หนึ่งเก้าแปดหรือว่าหนึ่งหกแปดนะคะท่านผู้ชมเนาะ เลขเก่าเด้อค่ะนั่นเลขเก่า หนึ่งเก้าแปดหรือว่าหนึ่งหกแปดนะคะท่านผู้ชม หรือว่าจะเป็น เจ็ดเก้าแปดก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเนาะกับพี่น้องกันคือเพิ่นว่านะคะท่านผู้ชมของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมเจ้ากะ อ่า ใส่สติมีสติในการเมืองเนาะค่ะ นั่นล่ะก็ตามนั้นนะคะสำหรับเลขธูป เลขธูปที่จุด ที่ศาลปู่ขุนหาญนะคะของโค้งสุดท้าย ลุยเดียวมาผู้เดียวท่านผู้ชมเอ้ย บ่อยากสิพาก ขอยมาหัวเทียนเสียงไมค์ข้อยก็แฮงบ่ได้ยิน นะเดี๋ยวมาส่องเลขปิงปองให้ดูนะคะก่อนที่จะกลับบ้าน นะคะท่านผู้ชมก่อนที่สิกลับตอนนี้คือบ่ไหวอีหลีแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยจำได้เลยนะคะความรู้สึกตอนนี้ ศูนย์หกสี่นะคะมีศูนย์มีหกมีสี่นะคะท่านผู้ชมเลขปิงปองหรือว่าศูนย์เก้าสี่ก็ได้ นะคะ ตามนั้นเด้อค่ะท่านผู้ชม ตามนั้น นะคะสำหรับตัวเลขนะคะ อ่า บานี้สิได้ลาปู่กลับ แต่ว่าได้ยินเสียงอีกแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ล่ะนี่ล่ะช่วงนี้ล่ะแล้วน้องน้ำน่ะเห็นเงา เห็นเงา เห็นเงาดำๆบักใหญ่เลยน่ะนั่นยุกๆมองข้างหลังเนาะค่ะท่านผู้ชม ในในตอนนั้นนะคะ น้องน้ำส่องไปดูปุ๊บ แล้วบัดทีนี้แนมไปแนมมาเห็นเงาค่ะท่านผู้ชม เห็นเงาแบบเงาดำๆอีหยังบ่รู้อะจนแบบตื่นนะคะท่านผู้ชมจนตื่นแบบจนจนจนต้องฟ้าวแล่นแบบ จนแบบสิกลับแล้วนะคะท่านผู้ชมแต่บัดทีนี้ในความฝันของข้อยข้อยก็ลืมกระเป๋า ข้อยลืมกระเป๋าข้อยกลับมาเอาอ่าข้อยมันยังยังมาเก็บอันนี้ให้ปู่เนาะค่ะท่านผู้ชมข้อยคือข้อยตอนนี้คือคือรีบสุดๆจะรีบกลับจะรีบขึ้นรถแล้วก็ล็อกรถก่อนให้ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ พอแต่ เห็นเงาตัวนั้นแหละมันบ่ค่ะแล้วบัดนี้ฟ้าวปิดประตูไปไหนเลียนขึ้นรถ ฟ้าวย่างไปขึ้นรถล่ะค่ะท่านผู้ชมคือบ่ไหวแล้วนะคะตอนนั้นน่ะ พอขึ้นรถได้ ขึ้นรถได้แล้วค่อย โอ้ยท่านผู้ชมแนวแนวแบบมันย้านเนาะมันมันตื่นน่ะนะ ลืมดับเทียน ลืมดับเทียนให้ปู่ย้านย้านเทียนย้านไฟนั่นไหม้ศาลปู่ท่านผู้ชม ข้อยก็ได้แล่นลงมาไปดับเทียนให้เพิ่นเพราะว่า ตาเขียวกับตาอองหรือว่าคนที่มานอนเฝ้าที่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเนาะค่ะห้าเทื่อแบบไฟไปใหม่ไปนี่ กระเทิงย้านล่ะค่ะกระเทิงแบบ เอาจั่งใดก็ต้องดับ ดับเทียนให้เพิ่นก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชม ดับเทียน ดับเทียน เทียนก็ดับยากยาก เอาโอเค ดับเทียนแล้ว ไป ไปขึ้นรถคือเก่า เพื่อที่จะกลับบ้านนะคะท่านผู้ชม รีบไปขึ้นรถเหมือนเดิม เพราะว่าขนลุก ขน เอา เอาง่ายๆ ตอนนั้นคือขนหัวลุกแล้วนะคะท่านผู้ชม ขนหัวข่อยลุกแล้วตอนนั้นนะคะ ค่ะ สตาร์ทรถได้ก็ฟ้าวกลับบ้านเนาะค่ะท่านผู้ชม บัดนี้มาฮอดบ้าน เสียงบ่มี เสียงในคลิปบ่มีก็เลยได้มาพากย์เสียงเอาเนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมวันนี้น้องน้ำก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ